ข้างบนนี่กำลังจะดกเลยเห็นไหมครึ่งค้างอะต้นแขนเดียวมันปีลูกแล้วอะตอนนี้ปลูกแตงเล็กดีมาก ดีกว่าทุกแตง ดกมากเยี่ยม สวัสดีจ้า ตัวฉันเอง ชื่อป้าเลย ชื่อเล่นชื่อป้าเป็ดนะ นามสกุลทองเก่งกล้า อยู่บ้านเจ๊กตำบลอ่างทอง จังหวัดราชบุรี ปลูกแตงพันธุ์เบลล่ากับแบมแบม ดกมากเยี่ยม ปลูกแตงจ้า ป้าเป็ดปลูกแตงตั้งแต่พ่อแม่ ปลูกอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วป้าเป็ดก็มาปลูกแตงยายมาก่อน แล้วก็มาแตงเล็ก เนี่ยปลูกมาละปลูกแตง ตอนนี้ปลูกแตงเล็กดีมาก ดีกว่าทุกแตง ปลูกแตงมานี่ 30-40 ปีแล้วอายุป้าเป็ดนี่ก็61นะ61แล้วปลูกแตงมาเนี่ย ปลูกแตงพันธุ์เบลล่ากับแบมแบม ธรรมดามันไม่เคยท่วมค้าง เนี่ยท่วมค้างเลยค้างอีกตอนเนี้ย ตรงเนี้ยก็ไล่เกือบ2 ไร่อะเพราะว่าทางนี้ยังไม่ได้ปลูกนะ ใช้เม็ดไป3 กระป๋อง3 กระป๋องใส่แค่2 ต้นนะ ใส่2 ต้นเอง2 ต้นนี่มันงามไป ตอนนี้ป้าเป็ดว่าจะใส่ถ้าปลูกเขานี่ใส่ต้นเดียวพอ เนี่ยมันงามเกินไปป้าเป็ดต้องตัดใบออก ต้องเด็ดใบออกพอลูกอย่างนี้ นี่ วันเดียวนะป้าเป็ดเก็บไม่ให้ไอ้นั่นเลยพอเอาได้ป้าเป็ดเอาเลย เอาได้เอาเลยละไม่รอไม่รีก้มดูแล้วแต่มันแค่มองไม่เห็นหลงลูกใหญ่ป้าเป็ดปลูกได้เดือนกับ2 วันเก็บได้เลย มันเป็นตั้งแต่ตรงโคนมันเลยนะลูกเนี่ยเป็นตั้งแต่โคนเลย นี่มันยังแน่นไปนะ ถ้ามันไม่แน่นกว่านี้นะเก็บได้เร็วกว่านี้อีกลูกมันยังแห้งไปมั่งอ่ะมันดกมากเลย ข้างบนนี่กำลังจะดกเลยเห็นไหมครึ่งค้างอ่ะต้นแขนเดียวมันปีลูกแล้วอ่ะมันมีลูกตั้งแต่เพอออก5 ใบอ่ะ5 ใบมีลูกตั้งแต่นี้เลยแหละเนี่ยมีลูกตั้งแต่2 ใบ3 ใบนั่นมีลูกแล้วนะ30 วันเนี่ยสบายของป้าเป็ดนะแต่พอแตงอันนี้ได้15 ถุง แล้วแตงกลางแตงใหญ่แตงรองแตงเล็กต่างหากแล้วก็ได้20 ฝ่าวันนั้นอะวันนี้นี่ก็ร่องนึงได้กระป๋องนึงอะเนี่ยร่องนี้ได้กระป๋องนึง5 เที่ยว6 เที่ยว7 เที่ยวเนี่ยน่ะเนี่ย5 6 7 เที่ยวเนี่ยทั้งวันนี้นะประมาณ7ใช่ปะประมาณ7 เที่ยววันเนี้ยยังเฉยอยู่เลยเห็นไหมต้นยังเขียวอยู่เลยอ่ะยังเฉยอะนะถือว่าดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นนี่ครึ่งค้างป้าเป็ดเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป3 ที3 ทีท่วมค้างไปแล้วไม่เชื่อมาดูได้ แต่ตอนนี้พันธุ์นี้ดีกับเพื่อนละเนี่ยที่ปลูกเนี่ยนะ2 พันธุ์เนี้ยเบลล่ากับแบมแบมเนี่ยดีกับเพื่อนดูธรรมดามันไม่ครึ่งเดียวที่ป้าเป็ดปลูกพันธุ์อื่นเนี่ยนะครึ่งเนี่ยไม่ถึงไม่ท่วมค้างที่ปลูกพร้อมกับป้าเป็ดนะเขาไม่ได้เก็บหมดไปแล้วอะเพื่อนป้าเป็ดนะก็เขาก็ออนป้าเป็ดเท่าไรเก็บพร้อมๆกันนี่แหละปลูกพร้อมกันเขาเก็บก่อนป้าเป็ด2 วัน 3 วันของเขาหมดไปแล้วอะปลูกพันธุ์อื่นนะแต่พันธุ์ของป้าเป็ดเนี่ยอึด เนี่ยตอนนี้ป้าเป็ดดังจัด ใครๆก็อยากจะมาดูของป้าเป็ด แบมแบมเบลล่าดีสุด ดีสุดเลยเนี่ยนะแต่เขาไปปลูกมันนะ เบลล่ากับแบมแบมเนี่ยดีสุด ดูของป้าเป็ดสิดกจัดโคตรจะดก30 ฝาอยู่ข้างหลังป้าเป็ดเนี่ย รอดตายแล้ว ป้าเป็ดปลูกผักมานี่จนจะ62แล้ว ยังไม่เคยเจออย่างนี้เลยอ่ะ อ้าว เชื่อป้าเป็ดเถอะไปลองไปดู ใครไม่เชื่อป้าเป็ดมาดูได้เลย แบมแบมดกปลูกง่าย ขายคล่องการันตี จากคนปลูกจริง.